ครับเราจะมาเช็คตู้เชื่อมกัน ตู้เชื่อมตัวนี้นะฮะ ขนาดนะครับ250 แอมป์ครับท่านผู้ชม นะเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าเป็นอะไรทำไมถึงใช้งานไม่ได้ ครับท่านผู้ชมครับ ที่หนึ่งนะก็คือสายมันชำรุดนะครับเดี๋ยวเราจะแกะออกมานะครับท่านผู้ชม พอแกะออกมาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาทำการเทสระบบไฟเข้าดูนะฮะแล้วก็ ลองเปิดไฟดูว่าเป็นยังไงมั่งครับท่านผู้ชมครับ นะฮะมีคลิปแอมเช็คระบบไฟ นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับว่าตู้เชื่อม นะฮะของเราเป็นอะไรกันครับท่านผู้ชมครับ ปัญหาแล้วครับ นะครับตรงซ็อกเก็ตที่จะไปเข้า ขั้วต่างๆตอนนี้มันละลายครับท่านผู้ชมเราจะต้องเปลี่ยนซ็อกเก็ตตัวนี้ นะครับซ็อกเก็ตตัวนี้ครับเป็นซ็อกเก็ตไฟเข้า นะครับเราจะต้องทำการปรับปรุงซ็อกเก็ต นะครับหรือตัวเต้ารับเต้าเสียบไฟนี่เองตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่มีปัญหา เราก็สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะซ่อมกันเลยครับ ปัญหาของตัวนี้ก็คือนะฮะ ซ็อกเก็ตก็คือตัวเสียบไฟนี่ตัวนี้แหละครับท่านผู้ชม ซ็อกเก็ตตัวเสียบไฟมันชำรุดครับท่านผู้ชมเราก็จะทำการ บักกีไปกับตัวเครื่องเลยเราจะบักกี ไปกับตัวเครื่องเลยครับท่านผู้ชม เครื่องเชื่อมตัวนี้ก็กลับมาใช้งานได้อีก นี่ครับเราก็บักกีไปแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะพัน PVC นะครับเทป นะฮะเอาไว้สักหน่อยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับตอนนี้เครื่องเชื่อมกลับมา ปลุกวิญญาณใช้ได้แล้วครับท่านผู้ชม ลองดูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้เครื่องเชื่อมกลับมา ใช้งานได้แล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราเปิดสวิตช์ให้ลองให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ทำงานได้ปกติแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ตอนแรกคิดว่ามันช็อตทั้งตัวแต่ที่ไหนได้ครับ ตัวไฟเข้า 220 โวลต์ สายมีปัญหาครับคือซ็อกเก็ต ชำรุดนะฮะช็อตไปกับ ความร้อนของการเชื่อมการใช้งานของเครื่องครับ เราก็ต่อทำการเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ ครับ ก่อนที่เราจะประกอบนะฮะกลับเข้าไป เราจะทำการซ่อมแซมก่อนท่านผู้ชมครับก็คือทำความสะอาดของตัวเครื่องก่อน ไล่ฝุ่นครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เครื่องเชื่อมของเราทำการเทสแล้วใช้ได้ครับท่านผู้ชม โดยปัญหาก็คือสายมันชำรุดตรงไฟเข้าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเทสไฟดูว่าไฟที่เข้ามามัน 220 โวลต์หรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้ไฟเข้ามา 200 นะครับไฟก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้ไฟเข้ามาแล้วครับ 220 โวลต์ก็คือเป็นไฟปกติแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นไฟปกติครับท่านผู้ชมครับ ต่อไป เราก็จะทำการ ประกอบกับครับท่านผู้ชมครับ ส่วนสายตรงนี้เราล็อกเรียบร้อยแล้วนะฮะ ล็อกไม่ให้สายมันดิ้นครับท่านผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นการประกอบครับท่านผู้ชม ประกอบเอาไว้ใช้งานครับท่านผู้ชมครับ วิธีประกอบก็ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ครับ มาซ่อมเครื่องนะฮะเชื่อม ขนาด 250 นะฮะคัด เอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไว้ใช้งานได้นี่ครับตอนนี้เรามีเครื่องเชื่อมอยู่2ตัว ครับเป็นเครื่องเชื่อมสนามครับท่านผู้ชมครับ ครับหากใครชมคลิปนี้แล้วมีปัญหาอะไรนะครับคอมเมนต์สอบถามได้ใต้คลิปได้เลยครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากครับที่รับชมรายการของเรา เราจะมีรายการมาสนับสนุนท่านให้ท่านดูทุกๆวันครับท่านผู้ชมวันนี้เสนอ DIY เครื่องเชื่อม นะขนาดพกพาครับท่านผู้ชมครับ